เครื่องนี้ก็คือ เครื่องชาร์จไฟ ของแบตเตอรี่รถสกูตเตอร์นะครับนะ เพื่อนผมขี้เกียจซ่อมนะครับนะ กะว่าจะซ่อมให้ลูกหลาน แต่ทีนี้ก็ขี้เกียจซ่อมนะครับก็เลยไม่ให้ช่างวิทย์ดูต่อนะครับได้ทำการถอดไดโอดทิ้งไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าไดโอดมันช็อตแล้วเรียบร้อยทั้ง4ตัว พอทีนี้ถอดไปถอดมาก็เกิดความขี้เกียจทำอะไรเงี้ยนะ ก็นี่เลย มันจริงๆแล้วมันก็น่าที่จะขี้เกียจทำอยู่หรอกครับมัน เอาจริงนะ รู้เลยครับ มันช็อตขนาดนี้นะ เป็นผมผมก็ขี้เกียจนะพูดถึงนะแต่นี่มันเป็นอาชีพที่ผมจะต้องทำก็เลยต้องทำนะ เป็นอาชีพนะพูดถึงเนาะถ้าไม่ใช่อาชีพนี่หรือว่าเล่นเป็นงานอดิเรกนี่จะทำนี่โอ้ยขานแห้ง นี่มันโอ้โหนะเห็นไหมครับฟิวมันใหญ่มากนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้ใส่ฟิว5แอมป์ก็พอนะพูดถึงนะ แต่นี้รู้สึกว่ามันจะโอ้โหมัน20แอมป์ไม่รู้นี่ เขาไม่ใส่ฟิวมานะครับตัวนี้เอาตัวนี้เป็นฟิวนะครับแล้วทีนี้มันพอมันช็อตมามันก็แทนที่มันจะเสียหายเล็กน้อยมันก็ เสียเยอะเลยแทนที่จะเสียหายเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับนะ <laughs> เสียเยอะเลย ไดโอดนี่แตกหมดเลย4ตัวว่างั้นนะครับทีนี้ไดโอดก็เสียแล้วนะครับนะเสียจนหายหมดแล้วพี่น้องนี่เขาถอดแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าไดโอดเสียแน่นอนนะครับเสียหายนะครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวที่มันจะเสียหายนอกจากไดโอดแล้วมันก็ยังมี R แตกด้วยนะครับนี่ R ตัวนี้แตกนะครับ R จำกัดกระแสของตัวเฟดเนี่ยครับ วัดเฟดไม่ค่อยเหลือหรอกนะครับส่วนมากก็จะช็อตเป็นที่เรียบร้อยไปเหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะช็อตก่อน พอตัวนี้ช็อตแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ส่งผลให้ไดโอดช็อตพอไดโอดช็อตแล้วฟิวส์ก็แตกนะครับเห็นไหมโอ้ยฟิวส์ปลอมพี่น้อง <laughs> ฟิวส์วงจรนะครับ มีขี้สนิมขึ้นตรงนี้ไอ้ตรงสนิมนี่ไม่เท่าไหร่เนี่ยล้างๆออกนี่ก็น่าจะโอเซนะนี่ครับล้างออกหน่อยหนึ่ง LED มี1ตัว อีกตัวหนึ่งไม่มีร่องรอยเนาะไม่มีร่องรอยการมีอยู่นะครับไม่มีร่องรอยการมีอยู่ นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะมี FC ถามมานะครับว่าผมจะเปลี่ยนแปลงนี้เมื่อไหร่นะครับผมจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ เปลี่ยนพร้อมนายกคนใหม่เลยผมบอกเลยครับตัวนี้นะ นายกคนใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวจะฉลองในเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมานะครับ เห็นไหมครับเพียงแต่เราล้างด้วย ทินเนอร์วงจรก็สะอาดเหมือนของแท้แล้วพะนะ เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือตรวจสอบในส่วนของเจ้าตัว MOSFET ตัวนี้เสียหรือไม่อย่างไร ตามไปด้วยตัวต้านทานที่มันเสียแตกอยู่นี่ถอดออกเลย IC ที่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเหลือแล้วถอดทิ้งเลย นะครับเพราะว่าประสบการณ์2เครื่องแล้วนะครับที่ผมทำลงในช่องผมรู้ว่ามันเสียแน่ๆนะ IC ตัวนี้ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5 6 7 8 8ตัวนี้จะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ นะจ๊ะ เพื่อนก็ลองเอาไปทำดูนะ หาไดโอดใส่กันเปลี่ยน IC กันเปลี่ยน R ก่อนโอเคนะคะสรุปหลายครั้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่เป็นสรุปมันจะเป็นเนื้อหาพนะณช่วงเวลานี้ทำการถอดอะไรตัวที่มันเสียออกสาก่อนนะครับ เป็นลำดับปฐม จัดไปพี่น้องเอ้ย เว้าหลายใหญ่ห่างมันงานมันสิบ่แล้วมันสิเป็นจมตัว ถอด IC ออกนะครับนี่ นะ ดูดตะกั่วออกนะครับ ก็สิ่งที่มันจะเสียก็นี่ R จำกัดกระแสนี่เลยนี่5โอห์มเนี่ย 0.51 โอห์มเนี่ย โอ้ นี่นะ R ตัวนี้ก็แตกเลยนะครับนะมันจะแตกแบบนี้แหละนะเพื่อนนะจะแตกแบบนี้เลยนะครับ มันดำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ IC เนี่ย นี่ครับ KA3842 เนี่ยครับ นี่ก็ไม่เหลือนะครับ แตกแล้วนะครับตัวนี้ MOSFET นะครับ MOSFET นี้จะถอดออกมาเลยก็ได้หรือจะถอดเฉพาะ ตัวมันก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันเวลาหมุนน็อตแล้วกลัวลายวงจรมันแตกผมก็เลยต้องถอดแบบนี้มาแล้วหมุนน็อตตรงนี้แล้วค่อยเอาลงไป นะครับ จันแตกว่าเลยนะครับแล้วทีนี้ตัวนี้ก็ ซิงค์ระบายความร้อนมาเลยก็หมุนออก โอ้โหแน่นมากเดี๋ยวค่อยหมุนก็ได้ ตัวนี้นะครับเบอร์ P5N60D นะครับ P5N60D นะครับตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ละนะครับเพื่อนๆตรงมันดำๆอย่างนี้ก็เอาทินเนอร์นี่ เช็ดออกก็ได้นะครับเห็นไหมนี่ก็สวยแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ด้านล่างก็เนี่ยครับ ล้างออก นะครับ คราบอะไรต่างๆก็จะหายไป นะครับ โอ้แรงมากเลยเนี่ยเนาะ <laughs> สุดยอดนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาใส่นะครับ เห็นไหมครับนี่ล้างออกได้นี่สวยแล้วนะครับ ไอ้พวก C พวกนี้ไม่เป็นไรนะครับสวยงามอยู่นะครับเครื่องนี้สวยงามเลยนะครับไม่แตกไม่อะไรเลยนะครับ แต่ก็มีบางเครื่องที่ช็อตหนักก็ขา C ละลายเลยก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ครับอุปกรณ์นะเพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ได้พิมพ์เบอร์อุปกรณ์ลงไปที่แผ่นปริ้นนะครับจะบอกตำแหน่งนะครับ มีมากมายหลายแบบนะครับตัวนี้ ที่ชาร์จเนี่ย หลายรุ่นนะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละไดโอดตัวนี้ก็ใส่แอมเดียวโอ้ยใส่2แอมเนาะใส่2แอม นะครับแอมเดียวมันจะเล็กไป ก็ต้องใส่ ผมจะใส่2แอมนะตัวนี้นะ แล้วทีนี้เวลาใส่ไดโอดเนี่ยก็พับขาให้มันเรียบร้อยเนี่ยจะลงตรงนี้ นะครับแล้วทีนี้มันจะมีจุดสังเกตด้วยนะสำหรับผู้ที่สนใจใหม่นะครับไดโอดมันจะมีอย่างเงี้ยเขาจะทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้ เนี่ย ตัวไดโอดก็จะมีเหมือนกันนะครับจะมีเหมือนกันเลยนะครับ ครับนะ ก็ตามนี้เลยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นะครับนะ ตามเลยนะครับ ตัวต้านทานเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเป็นวัตต์นะครับ เรารู้ค่ามันแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้วัตต์ด้วย นะครับวัตต์ก็คือขนาดของตัวมันนะพูดถึงนะ อย่างเช่นอย่างนี้ก็วัตต์หนึ่งอะไรเนี่ยนะครับนะถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็2วัตต์ ถ้าอยากได้5วัตต์ก็เป็นอากระเบื้องอะไรพวกนั้นก็5วัตต์10วัตต์อะไรก็ว่าไปนะครับ มันเป็นการทนความร้อนนะครับรู้2ค่านะตัวต้านทานรู้ค่า ความต้านทานแล้วก็ค่าวัตต์นะครับตัวนี้ ก็ใส่เข้าไป ถ้ามันเป็นแบบนี้จะ ทางไหนก็ได้นะครับทางไหนก็ได้ไม่ได้จำกัดนะตัวนี้นะ ทางไหนก็ได้ได้หมดนะครับตัวนี้ IC ทีนี้ IC ตัวนี้นี่ตัวเดิมเนี่ยเป็น KA นะครับ KA 3842เฉยๆเลยนะครับ KA 3842 ตัวเนี้ยตัวที่ผมเอามาใส่นี่มันเป็น UC นะครับ UC 3842นะครับ แล้วก็ลงท้าย B ด้วยนะตัวนี้ มันก็ได้นะพูดถึงได้ นะครับโครงสร้างภายในเหมือนกันนะ เชื่อว่าน่าจะเป็นการผลิตที่เพื่อการค้าด้วยแล้วก็คนละบริษัทอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนั้นก็ ไม่ก้าวล่วงนะแล้วแต่จะเป็นนะครับแต่มันก็แทนกันได้นะครับระหว่าง KA กับ UC 3842นี่นะเพื่อนนะเวลาเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆอยากจะทำนะเพื่อนก็ทำอย่างนี้ละนะครับนะ มันเป็นอย่างนั้น บางทีเราใส่มันหาเบอร์ตรงมันไม่มีไปหา KA 3842ไม่มีทางร้านขายอะไรเขาบอกว่าเออนี่ไง UC 3842ตัวนี้ก็ใส่เลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางที มันเป็นบางเบอร์บางอย่างนะที่มันพิมพ์มาใกล้เคียงกันเนี่ยบางทีมันก็ใส่แทนกันไม่ได้มันก็เยอะแยะไปนั้นเพื่อนนะเราต้องดูด้วยนะครับตัวไหนเคยใส่แทนกันได้ก็จะจดบันทึกไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆพวกนี้ก็จะเป็นออปโต้อะไรเนี่ย การออกเสียงสำเนียงภาษาอีสานของผมนี่ก็เพื่อนๆก็เดาๆเอาฟังๆเอานะครับ เพราะว่าการออกเสียงของคนเรานี่มันเพี้ยนมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกแล้วนะครับ ฝรั่งก็เพี้ยนนะผมบอก มันเพี้ยนตั้งแต่ฝรั่งนู่นแหละ ฝรั่งก็ฟังเราไม่ออกเหมือนกันนะฟังภาษาไทยภาษากลางอะไรไม่ออกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็บัตรกี่ บางคนอาจจะสงสัยว่าฝรั่งมัน ฟังไทยไม่ออกแบบไหนก็สมัยแต่ก่อนเนี่ยครับประเทศไทยนี่คือประเทศสยามนะการค้าขายระหว่างไทยกับ ฝรั่งนะชาวตะวันตก ก็มาครับ มาถามนะ ประเทศยูเนี่ยประเทศคุณเนี่ยประเทศอะไรอ่ะ คนไทยเราก็บอก ประเทศสยาม ฝรั่งก็ฟังแล้วงงเลยสยามอะไรวะ พูดยากสยาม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 เอาประเทศเซียมดีกว่า ประเทศฝรั่งเขาก็เลยเรียกประเทศไทยว่าเซียม เซียมก็แปลว่าประเทศสยาม นะครับเพื่อนไปดูนะภาษาอังกฤษเขียนว่าเซียมแปลว่าสยามแล้วทีนี้คนไทยเราก็เพี้ยนอีกเขียนว่าเซียมให้อ่านว่าสยามเลยโอ้โหไม่มีตัว Y เลยเว้ยไม่มีตัว S เลยโอ้มีอยู่ไว้ตัว S <laughs> ไม่มีตัว Y นะครับเมื่อเราไปดูนะเพี้ยนมาแต่แรกเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไทยเราก็ชอบจะเปลี่ยนชื่อ ต่างๆด้วยนะครับเพื่อนนะ ชอบเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่อย่างเช่นตัวต้านทานนี่ก็อันตัวหนอนนี่นะหนอน นะครับ มันเปลี่ยนชื่อตัวหนอนหนอนไล่ ซีนี่ก็ตับกบตับเขียดเนี่ยมันเขียวตับกบตับเขียด มันเพี้ยนมา ชอบเปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับฝรั่งก็เพี้ยนไทยก็เพี้ยนเห็นไหม Japan เห็นไหมค้าขายกับญี่ปุ่นเห็นไหม มาจากไหนล่ะพ่อค้าญี่ปุ่น Japan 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 ญี่ปุ่นญี่ปุ่นโอ้ยเอิดยากได้ Japan เอาญี่ปุ่นนี่แหละนะญี่ปุ่นเห็นไหมครับ มันไม่มีนะญี่ปุ่นไม่มีในแผนที่โลกนะครับมี Japan นู่นนะมันเรียกยากมันเพี้ยนเนี่ย แล้วมาจากไหนชินี่ China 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 เรียกยาก China อะไรบ้าบอคอแตกเรียกยาก China China เชียนเชียนเชียนจีนประเทศจีนโอ้ <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็มีเพี้ยนอีกครับไปไหนอ่ะ เกาหลีเกาหลี เกาหลี ประเทศเกาหลีมันอยู่ไหนอ่ะประเทศเกาหลีเกาหลีเนี่ยโอ้เพี้ยนไปหมดแล้ว บ้านผมก็เหมือนกันนะ ไม่รู้จักชื่อเห็นรูปทรงร่างกายหน่อยอีดากไงได้การเลยอีวึง คนเรามัน เรียกเพี้ยนมาตั้งไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เข้าใจตามกันนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำได้ ถ้าผมออกเสียงพวกนี้ไม่ถูกก็เพื่อนๆก็พิจารณานะ พิจารณาด้วยนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ถูกก็ออกเสียงให้มันถูกแล้วกัน แต่ผมก็เรียกตามนี้แหละมันเป็นอีสานสำเนียง ไทยสำเนียงอีสาน นะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่เข้าไปนี่เนาะ นี่อย่างเช่นมันหันมาอย่างนี้เนาะนี่สีแรกมันอยู่อย่างนี้ตัวนี้ตัวที่ใส่ต่อไปที่ถ้ามันอยู่ข้างกันข้างไกลกันเราก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย มันจะได้ดูสวย นี่ไงเห็นไหมนะครับมันก็จะเริ่มอ่านจากด้านนี้เห็นไหมครับ นี่สำหรับมือใหม่เลยเนี่ยนะครับ ทราบวิเจ้าก็สิเว้าหลายเดี๋ยวภาษาใส่อาใส่อันนี้ซื่อๆเว้ยมันก็แล้วแต่ข่อยเนาะแล้วแต่ข่อย เอ้ย ข้อยขี้คร้านฟังเจ้าอันพ่อยมันก็มีหม่องปิดอยู่ง่าย <laughs> นะครับ ได้เมื่อดันละแล้วแต่นะครับตรงนี้ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ หูแต่สร้างหลายมันบ่ได้มันต้องรู้ไปกว่านี้หน่อยนะครับบางทีมันต้องรู้จักที่มาที่ไปมันบ้างสักเล็กน้อยนะครับเพื่อน ไผสิไปเว้าถึงแต่เรื่องอัน ซ่อมอันนี้ไปเบิดมันก็คราวเดียวแล้วเท่านั้นนี่มันสิได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ บ่เห็นบ่เฮาไปคุยสาวนี่เห็นบ่โสขี้แขวกันอยู่หั่นเรื่องเก่าหั่นล่ะ <laughs> บ่แล้วจักเที่ยนะครับอย่างนี้ล่ะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะเอาลวดมาใส่ก็ได้นะ มีภาพเดี๋ยวมันมีอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวเอาภาพมันมาให้ดูภาพจุดนี้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวมันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวดูกัน ตรงนี้คือ MOSFET ตัวนี้เบอร์ P5N 60นะเนี่ย 5N 60D นะครับตัวนี้นะ มันจะเป็น หลังดำหรือว่าหลังขาว ก็แล้วแต่นะครับเนี่ย จะมีหลังดำหรือว่าหลังขาวก็ได้หมดนะครับตัวนี้มันทำมารูปทรงหลายแบบ ถึงมันจะเป็นเบอร์เดียวกันแต่มันคนละหลังก็มีนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาต่างกันนะครับเพื่อนนะ ของผมนี่เป็นหลังดำนะครับเป็นหลังดำ ตัวนี้หลังขาวหลังเหล็กป่ะเดี๋ยวไปนี่ครับ เขาออกแบบมาให้เราใช้งานได้หลากหลายนะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็มีทั้งหลังดำมีทั้งหลังขาวนะครับ <laughs> เพื่อนๆซื้อมาได้ถ้าเป็นเบอร์เหมือนกันนี่ก็ได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้หลังดำใช่ไหมล่ะของผมหลังดำใช่ไหมผมก็จะทาซิลิโคนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดการระบายความร้อน ขึ้นมานะครับแบบดีไปเลยนี่เห็นไหม ทาเข้าไปไปอุดนะครับ ก็ใส่เข้าไป ขาตรงกันเลยนะตัวนี้ขาตรงกันเลยใส่แทนกันได้เลยระหว่างหลังดำหลังขาวเนี่ย ไม่ได้สลับขากันนะเพราะว่ามันเป็นเบอร์เหมือนกันเลย 6N 5N 60นะตัวนี้นี่ นะครับก็ใส่เข้าไป แล้วทีนี้ก็หาฟิวส์มันใส่ฟิวส์นี่จะใส่เป็น ฟิวส์หลอดแก้วนะตัวนี้ฟิวส์หลอดแก้ว ช่วงนี้ยังไม่ต้องใส่ MOSFET แล้วใส่ฟิวส์หลอดแก้วนะครับ ฟิวส์หลอดแก้วก็ใส่โดยการต่อขานะ ต่อขาเอานะครับเพราะว่าฟิวส์หลอดแก้วเนี่ยมันไม่มีขามาแล้วก็ต้องต่อขาเอานะครับเพื่อนๆนี่จะใส่5แอมป์ก็พอนะครับ นี่ใส่5แอมป์ก็พอแล้ว เวลามันช็อตมาไดโอดมันถึงจะไม่แตกนะพูดถึงเนาะ ไม่ต้องใส่ถึง10แอมป์ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม แต่เส้นเดิมมันใหญ่นะแต่ว่าตัวนี้ใส่5แอมป์ก็พอนะครับไม่เป็นไร เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องใส่เอียงๆซะหน่อยนะเอียงๆแบบนี้นะเพื่อนนะเนี่ยครับก็คือเราต่อสายอย่างนี้มานี่นะครับ นี่ก็บัดกรีแล้วนี่เห็นไหมก็ต่อขา เคยได้ยินต่อแขนต่อขาไหมเนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยทีนี้ก็ใส่เข้าไปตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ใส่เข้ามาตรงนี้แล้วทีนี้มันก็จะมีฟิวส์แล้วนะครับ ที่เขาออกแบบมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาใส่ฟิวส์มันจะเพิ่มค่าใช้จ่ายแล้วเขาก็ฉลาดโดยการ เอาลายวงจรแบบนี้เลยนะครับเขาทำ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ได้คือเก่านะได้คือกันนะครับ เห็นไหม หรือว่าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะมาช็อตลงตัวนี้อ่ะเพื่อนๆก็เอาท่อหดเอาอะไรมากันการช็อตไว้ก็ได้นี่เห็นไหมเวลาเราใส่ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ เวลาเครื่องตกกระแทกขาพวกนี้ก็จะมาชนกับตัวนี้ทำให้เกิดการช็อตได้ ก็เอาท่อหดมาหดไว้ นี่ไง นี่ไงเห็นไหมนะครับ เมื่อคลิปนี้มันจะยาวมากเลยเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ ยาวกว่ากอเอาแต่รี่เอาที่ล่ะ แม่นนี่ไป กดขำไปที่ล่ะมองใจขั้วมันอ่ะอ๋อ เห็นไหม เผื่อใครอยากเอาไปทำตามจะได้ทำได้ มันต้องมีรายละเอียด อันนี้ทำดีๆหน่อยนะทำให้มันแหม ไร้ฝีมือจริงเลยเรา ไม่เป็นไรนะครับนี่ไง ได้คือกาว <laughs> เห็นไหมนี่ง่ายๆเลยนั่นนะ ว่าน่ะ เนี่ยเห็นไหมได้ฟิวแดงเลยเนี่ย ฟิวแท้ครับของแท้นะครับฟิวแดงเอ้ยได้คือเก่ากันช็อตนะครับเป็นแบบนั้นละนะครับ เนี่ยก็อย่างเงี้ย เนี่ยใส่แล้วก็อย่าลืมวัดไฟ300ด้วยนะ ค่อยเอา MOSFET ใส่นะครับ พูดมากเกินไปพอดีมี FC เอามาฝากขอบคุณอุเทนซาวนะครับเอากาแฟเอาขนมนมเนยมาฝากเพียบเลยขอบคุณมากนะครับ เห็นผมพูดมากนะครับเพื่อน เอานี่อัดปากไว้นะไอ้ว่าจะเว้าหลายพวก <laughs> ไก่เว้าเนี่ย ผู้ติดตามเขาเจ้าจังสิได้มีอัน แนวไปเว้าต่อ <laughs> นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับใส่ไดโอดใส่อาใส่อะไรที่ผมก็ขี้แข้วไปเยอะแล้วนะครับเอาไปนี่ก่อนอาหารการกินเอากวาดออกก่อน นะครับ ทีนี้นะครับเราก็อย่าเพิ่งใส่ MOSFET นะเรามาดูก่อนว่ามีไฟ300ที่จุดนี้ไหมเดี๋ยวผมพูดช้าแล้วเนี่ยนะครับเผื่อบางคนที่ยังตามไม่ทันเนี่ย ขี่แควไปบักหลายอย่างหลายแนวหนึ่งวัด C ตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็วัดไฟนะครับเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการจะใส่ MOSFET แล้วก็ต้องวัดไฟแล้วไม่วัดไม่ได้นะครับตัวนี้ เอาเป็นอย่างก็สิวัดบ่ได้พระอาจารย์ทำ อันโยมอันบ่วัดบ่ได้บ่ไฟ300มันนี่เฮาใส่ไดโอดแล้วเรียบร้อยนี่บ่วัดบ่ได้บ่เฮ้ย มันเป็นขั้นตอนตัวกับพระอาจารย์ เป็นขั้นตอนครับขนาดพระอาจารย์สีทองอีหยังก็ยังตั้งนะโมอยู่ก็ให้แต่ตั้งแล้วไปนึงหันน่ะก็ยังตั้งอยู่รอบ2รอบ3เด้อพระอาจารย์ โอ้แม่นอีหลีตัวละโยมเฮ็ดโลดเจ้าพะนะ <laughs> เฮ้ยเพิ่นว่าเคยมาถามโอเคนะครับผมเสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วทีนี้ตั้งมิเตอร์ที่ ของเพื่อนๆอาจจะไม่มี500แบบนี้นะเพื่อนๆก็ปรับมาตรง1,000นะครับตรงนี้มันไม่มีในมิเตอร์ทั่วไปนะบางทีนะไอ้500เนี่ยนะครับถ้าตั้ง1,000นี่เลขมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ นี่300นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ดูขั้วดีๆด้วยก่อนจิ้มมิเตอร์ลงไปถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมิเตอร์เรามันจะตีกลับมา ถ้ามันตีกลับมาเข็มมันสิงอเอาเดี๋ยวไป เห็นไหมครับ นี่ไฟ300โวลต์นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ถอดปลั๊กนะ ถอดปลั๊กออก ไฟมันจะค้างที่ C นะครับถ้าเกิดว่า C มันมีคุณภาพดีแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าถอดปลั๊กแล้วปุ๊บมาวัดไฟปุ๊บเอ้ยไม่เห็นค้างเลยหายไปเลยเอาดู C หน่อยนะครับเผื่อบางทีมันเก็บประจุไม่ได้ C มันมีหน้าที่อยู่2อย่างคือเก็บประจุและคายประจุ แต่คายอย่างเดียวครับไม่เก็บเลยครับ C เสื่อมเลยพี่น้องเลย นะครับมันเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็เอา MOSFET มาใส่ เฟดมาใส่นะครับ MOSFET ใส่ก่อนเนาะ นะครับ มีไฟ300แล้วนะครับ MOSFET ใส่ IC พันวิทมอสก็เปลี่ยนใหม่แล้ว R อะไรต่างๆก็ใหม่แล้ว สังเกตได้นะครับเวลามันเสียมันจะเสียทั้งยวงเลยครับตัวนี้ แตกหมดว่าเถอะไป มันอาจจะมาจากฟิวที่ใหญ่เกินไปก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมล้างด้วยนะครับตรงนี้เป็นไฟสูงแล้วต้องล้างให้สะอาดด้วย ถ้าไม่เยี่ยงนั้นแล้วมันจะไม่ได้การนะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อครับ พอมาเป็นแบบนี้เราจะ open load มันก็ไม่เหมาะสมเนาะต้องต่อโหลดเข้าไปที่ output มันด้วยนะครับ เผื่อไฟมันเกินมันจะได้ ไม่ทำให้ C แตกนะพูดถึง ต่อโหลดนะเป็นโหลดนะครับ ไฟจะออกมาประมาณ50ไม่เกิน55โวลต์ นะครับ หลอดไฟตัวนี้220โวลต์นะพูดถึงนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะเตรียมวัดไฟนะครับ โดยการในมิเตอร์ไปจิ้มไว้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เอ๊ะมันถ้าอย่างนี้นี่บวกมันจะอยู่ด้านนี้ นะครับลบมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตามที่เขาแนะนำมานะครับเพื่อนๆนี่ลบอยู่ด้านนี้บวกจะอยู่ด้านนี้นะตามที่เขาแนะนำมาแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่เห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาจิ้มไว้อย่างนี้แหละให้เพื่อนได้เห็นนะครับถ้าตั้งที่50นี่เข็มมันจะยันเกนะพูดถึงนะจะมานี่เลยเด้อนะครับตั้ง250ดีกว่านะเข็มมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยถ้าวางไว้พื้นตรงนี้เนี่ยบางทีพื้นมันชื้นนะครับมันก็อาจจะเกิดการ ลัดวงจร ภาษาปากีสเขาจะพูดว่า short circuit เราก็เอาอันนี้หน่อย นะครับ แล้วทีนี้พร้อมแล้วที่ทำการ เสียบปี ถ้าเสียบปีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เพื่อนๆเอ๋ยหลอดไฟจะสีเขียว หลอดไฟนี้จะเหลืองขึ้น เข็มมิเตอร์จะชี้มานี่ ถ้าเราต่อวงจรแล้วมันไม่หลวมนะ บีบไว้ก่อน เสียบปลั๊ก เห็นไหม ถูกต้อง เป็นดังที่กล่าวเป๊ะ เห็นไหมนั่น ไฟไม่เกิน55เห็นไหมนั่น ไฟตัวนี้จะเริ่มทำงานได้ตั้งแต่4เอ้ยไม่4สิ ต้อง50สิ ไล่ไปจนถึงไม่เกิน55นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้มิเตอร์แดงตัวนี้ เราจะสังเกต แรงดันที่เป็นตัวเลข จะคำนวณง่ายกว่าที่มันเป็น แบบเข็มนะ เสียบปลั๊ก เห็นไหม ไม่เกิน55โอเค เพื่อนๆอาจจะเสียบปลั๊กแบบนี้ไว้ ลองเครื่อง หรืออะไรก็ว่าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ วงจรทำงานได้แล้ว ปัญหาต่อมาก็คือตามที่ผมดูในส่วนของพัดลมตัวนี้มันเหนียวแล้ว ก็กะว่าจะขายพัดลมสักหน่อย ก็จะเปลี่ยนพัดลมนะ มันเหนียวไง เอาจะให้ผมซ่อมพัดลมผมซ่อมไม่เป็น ผมไม่รับซ่อมพัดลมซ่อมไม่เป็นนะ เปลี่ยนเป็น ท่านนายนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ดำเนินการเดี๋ยวดูพัดลมนะ พัดลมตัวนี้มันเป็นพัดลม 12 โวลต์นะครับ ผมก็เตรียมไว้อยู่นะ มันบ่แม่นบ่เตรียมได้พี่น้อง อะไรพวกนี้ผมก็มีอยู่ เตรียมไว้ นี่พัดลมนะ นี่เห็นไหมพัดลม 12 โวลต์ เท่ากันเลย อุ้ยบางนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ขายได้ โอเคครับงั้นก็มีแค่นี้แหละนะเพื่อนหลักใหญ่ใจความ รอฝาก้นมันได้บ่าเนี่ย ในช่วงที่รอฝาก้นคงไม่รอ คลิปวิดีโอก็คงจะจบเลย พูดมาเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่จีเปลี่ยนพูดไว้เนาะ จนว่าฮอดเดียวนี่ ตั้งแต่จีนพูด ก็ให้จบแน่ครับ มันยาวเราก็จะได้ไปสอบโทรทัศน์อีก เชื่อได้ครับปากขันเทพ เพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหรือไม่ได้เลย ก็ยังไงก็เล่าสู่กันฟังด้วย นะครับ นี่ก็สำหรับ ผู้สนใจใหม่ ที่อยากจะมาเป็นช่างนะครับ ช่างวิทย์ก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ นอกจากอัดคลิปวิดีโอเพื่อสร้างกำลังใจแล้วก็สร้างแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ทำได้แล้วมันง่ายมาก แต่สำหรับคนที่ทำไม่ได้มันเหมือนภูเขาบังเส้นผมอยู่ นะครับ แต่คนที่ทำได้แล้วมันเป็นภูอะไรวะ มันเป็นภูหมู มันมีหลืบหินผมได้ภูหมูนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ